จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่บ้านก็สิเอาบรรยากาศอยู่ทงหน้ายามมื้อเช้ามาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัส ที่ยี่สิบสองสิงหาหกเจ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ แดดกำลังออกเนาะค่ะ แต่ว่าแดดออกก็เป็นครึมๆมืดๆล่ะพ่อแม่พี่น้อง อันทางบ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกบ่เนาะค่ะมื้อนี้ หมู่บ้านอยู่ทางบ้านโพแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้อง ตอนหัวค่ำเนาะค่ะเนาะแห้งคักแห้งแน่เทิงลมเทิงฝนพ่อแม่พี่น้อง พอดีเห็นแดดออกกันซ่องเขางามๆแม่บ้านก็เลยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ สมดำโดนว่าพ่อแม่พี่น้อง สองเดือนเนาะค่ะดำหน้าอยู่สองเดือนปีใดก็ได้ สองเถ่างอกๆปีนี้ใครอยู่ค่ะตาเรามาดำซอย ตามาแต่สารคามมาดำซอยเนาะค่ะเนาะ เขาถึกแดดยามเช้างามคักพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงหน้ายามมื้อเช้านะคะเจ็ดโมงเช้า เห็นแดดออกส่องเขางามๆแม่บ้านก็เลยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะแต่ว่าท้องฟ้ากะยังมืดๆอยู่เนาะค่ะเนาะเบิ่ง ตกอีกอยู่ดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้เบิ่งทรงแล้ว ทางบ่ตกก็บ่ตกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เลียโตนเพิ่นคักทางเพิ่นบ่มีน้ำขังใส่เข่าแม่โอ้ยแต่เลียโตนเพิ่น เข่าเพิ่นกันเหี่ยวเงียบแยงเงียบยองแดงเป็นเพียเป็นหยังลงเบิดแล้วค่ะ ทางใดฝนบ่ตกก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางดีก็ดีดีฝนก็ได้ ตกได้ทุกมือทุกเว้น ทางมีสวนยางจักมาตกอีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิแล้วเนาะจ้าเนาะวิถีชาวไร่ชาวนาบ้านเรา อันดำแล้วแล้วกันได้ไล่ตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วแล้วกัน ได้ว่านปุ๋ยเนาะค่ะมื้อเช้าพอบานแล้วก็มาหาว่านให้ใดที่ ที่ยังเหลียงๆที่บ่ทันได้ว่านเนาะค่ะให้นี่แล้วก็ของก็มาใส่มื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ให้นี่เพิ่นก็สีเหลียงๆอยู่ค่ะนี่ ฝ่ายนี่ก็เป็นข้าวอันเจ้ามะลิเนาะค่ะเนาะคล้องนี่ ข้าวเจ้ามะลิ กับว่าหลายดอกค่ะปีนี้ข้าวเจ้ามะลิก็ได้กล้ากล้าบ่พอเนาะค่ะ ปีนี้กล้าบ่พอกล้าเป็นโรคทางนี้เป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ฝ่ายนี้เป็นข้าวเหนียว เพิ่นก็ได้แตกกอแล้วล่ะค่ะเพราะว่าดำตั้งแต่ก่อนหมู่เพิ่นค่ะนี่ ให้หน้าเทียงนี่ก็ได้ทั้งเพิ่นงามมันฝุ่นเนาะค่ะเนาะฝุ่นขี้ควายมันไหลมาเดิพ่อแม่พี่น้อง นานหนาแรงก็เอาควายมานอนให้นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกอเขา เขาคอนโดนะคะเนาะ คอนโดเขาเตี้ยกับเขาสูงปนกันเขากอคอ ท้องฟ้าก็เป็นมืดๆอยู่ค่ะ สิมาขวบเก่าจังไดบู๊มื้อนี้ก็ได้ ใครอยู่ค่ะหญ้าก็บ่มีพ่อแม่พี่น้อง จะว่าบ่มีท้อติ มีอยู่แห่งบ่หลายไหมค่ะหญ้าก็ได้ ปีกายยังได้หาโลกอยู่เด้ค่ะนี่ปีนี้บ่มีเลยค่ะ มีอยู่กับบ่หลายคือว่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ก็ปลื้มอยู่ค่ะก็ดีใจอยู่ภูมิใจอยู่ดำแล้วก็ได้ ถ้าเป็นเขาว่านพ่อแม่พี่น้องอยู่หน้าแม่บ้านเนาะบ่แม่นหน้าผู้อื่นดอกหน้าแม่บ้านนี่ล่ะเว้าถึงหน้าตะของนี่ล่ะค่ะบ่ได้เว้าถึงหน้าผู้อื่นดอกเด้อค่ะเด้อ ถ้าแม่นเขาว่านอยู่หน้าตะของนี่โอ้ย หญ้าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ฉีดยาบัดนี้อั่น เขาก็บ่งามไหมค่ะก็เลยพากันดำเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นหน้าโคกเด้พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นหน้าท่ามบ่แม่นหน้าทงเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นหน้าโคกหน้าหินแฮ ดินก็บ่อยากงามปานใด ก็ห้องก็มาไข่ตอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ล่ะค่ะเพิ่นได้ฝุ่น แล้วนี่เพิ่นก็ปรับสภาพดินไหมค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดีอยู่ค่ะตะพัดเลี้ยงควายมานี่ห้าปีนี้แล้วค่ะเนาะรู้สึกว่าดินตะของดีหลายเติบ ดินก็โล่มพร้อมแม่พ่อแม่พี่น้อง ตะกี้นแต่บ่ทันได้เลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ดินแข็งแข็งพ่อแม่พี่น้องเฮายางสี่ก็บ่อยากโลมดิ ดำยังสี่กันโอ้ยจะว่าเก็บมือพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเว้าเอาดิพ่อแม่พี่น้องแม่นอีหลีค่ะ วันนี้เฮาได้ฝุ่นได้เหี่ยวควายมาใส่พ่อแม่พี่น้องสุดยอด ดินโลม ลังหมองลดลงก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บ้านกัน ได้พ่อแม่พาพ่อแม่พี่น้องมาถ่ายบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาเบิ่งหน้าเขาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ โอ้ท้องฟ้าคืองามแต่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ท้องฟ้าสวยมากเลยสีครามสีขาวสีครึ้ม <laughs> สามสีปนกันพ่อแม่พี่น้อง สลัดเด้อจ้าเด้อสู่ๆเด้อค่ะเศร้าไห้เศร้าหน้าเฮาพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาเป็นกำลังใจให้ทุกคน พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนากับกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าจังมาพอกันไหมเนาะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อจะเก็บจะไข่จะจนเด้อจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรง คลิปนี้แม่บ้านก็สิ เด็กกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ